โอ้ยเฮียกูลืมถ่ายคลิปโอเคถ่ายละ
ถ่ายเลยตอนนั้น
เริ่มถ่ายคลิปเมื่อกี้ คุกกี้นี่กูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ช่วยกูอะไรกูเลย
อืม
ไอ้แฮกเกอร์มาเปล่า
ไม่มาไม่มา ไม่มีรองเท้า
แต่อยู่ map นี้แล้วแบบแฮกเกอร์มานะ
ตัวเบามาเลยเมื่อกี้บินมาเลย
มันก็ถ้าเป็นตัวจริงก็อาจจะแบบทำคำๆเกรียนๆ บอลรอโดนแบนด้วย
05ยังโปรเลยอะคิดดูดิ
เมื่อกี้เจอแฮกนะฮะลืมบอก
เฮ้ยยิง โอ้โหไม่ตกอะไรวะ
MW ใส่ไหม
อ้าวตกได้เหรอนะ อ้าวแล้วมันไม่ตกอ่ะ <laughs> โอเค
ไม่มันอาจจะเป็นเหมือนกูก็ได้แบบตกใจอ่ะเออ
ยิงแม่งไม่ตกมันเดินตกเอง เกิดอะไรขึ้น เออนี่ดาบเพชรมา ต้องงี้สิ
ดาบเพชรกูมี
กูไม่มีเพิ่งมีเนี่ย
แต่
กูจะไปกลางแล้วนะ
กูกลางนั่นนะกูจะอยู่กลางแล้ว
มึงถึงกลางแล้วเหรอ เดี๋ยวไหน
ขวานชับนี่
ใช้ความช้าเหรอ
เดี๋ยว
ความช้าทำเป็นเบา
ว่าไม่น่าปลอดภัยว่ะ
ตกไปตกไปดิเออตกเรียบร้อยเย่
เชี่ยมันเล็งกูอะ
กูยิงตกไป2 คนแล้วเนี่ย
ตาย
เฮ้ยโดดถึงอันนี้ว่ะโดดเลยดีกว่า ฮู้โดดถึงแล้ว เอ็งโดนไปอ่ะกูอยู่กลางแล้วกูคุมกลางแล้ว มาเลยมาเลย
ล้างล้างล้าง
เฮ้ยมีคนมาฮู้ ตกไปยิงตกไป3 ตัวฆ่าไปตัวหนึ่ง โคตรขี้เหร่เลย เฮ้ยอะไรอ่ะยิงตกไปตกไป ตกไหมตกไหม ทีม มันบอกว่าทีม
ไม่
อ้าวฮะถ้าทีมก็ต้องมาสู้กันอ่ะตรงกลาง
ไม่
ไม่ไม่ไม่ทั้งคู่
Hello bitch
ลงปิดแล้วนะลูก ทำไมเอาขึ้นสูงอ่ะเมื่อกี้
มากลางมายุงกัดแน่
กัดหน้า
มันไปแล้ว เฮ้ยอ๋อยังโอเค
มันไม่ทายาทาอะไรเลยอ่ะ กัดปะเนี่ย
ไม่กัดไม่กัด ตอนแรกมันกัด แต่ตอนนี้ไม่กัด
จะมาไหมเนี่ย
มาดีมาดี มาดีมาดีมาเนี่ย
จะมาไหมเนี่ย
ไปทำสัญลักษณ์ทีมไหมกันทีม ครับเออก็มาดิ มาดีมาดีมาดี
เฮ้ยมันอาจจะลังเลอยู่ก็ได้
โอเคเนี่ยควงดาบให้ดูวะเนี่ย ศิลปะดาบเนี่ย
ศิลปะกระบี่
ควงดาบในบล็อกฮิตแล้วเนี่ย
เ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แก๊ป กูโดแก๊ปกูโดแก๊ป
ระวังนะ เผื่อมันมีอะไรตุกติก
เอ้ยอาจจะเป็นนอนแอปเปิลว้าวนอนแอปเปิลว้าว
มันมีการไว้ใจกัน มีโน้ตแอปเปิ้ลนะ เฮ้
ไม่มันมีนะเว้ยสำหรับพวกยศอะมีนะ
แน่แน่แน่โอเค
กูโดแก๊ปกูโดแก๊ป
มี2 ลูกเอง <laughs> 3 ลูกเด็ก
มี10อ่ะ
10โอ้โห
เอาไหมอ่ะ
เวน
นี่ภาพแบบนี้ไป
เอามาสักลูกหนึ่ง อ้าว2 ลูกอ้าวโอ้โหเยอะเลยโอเค
มาเอายัง เอายัง
กูคนดูดีกว่านะ <laughs> กูอยู่ที่หลังแล้วกว่าเผื่อมึงตายพร้อมกันกูจะแชร์
มา
<laughs> อ่ะบวกกันเลยเผื่อมึงตายนะคู่กูจะได้ชนะ
เฮียยา
อ่ะมึงเห็นไม่เห็นกูหรอกนะเนี่ย
กูเห็นมึงแล้ว
<laughs> เห็นได้ไงวะ
อย่าเมฆมึงอย่ากูเห็น อย่าเห็นตามึงโผล่ขึ้นเนี่ย
โอ้โหกูไม่ได้กดคลิกขวาเลย กูนับแล้วนะสาม สาม เอายัง2 1
เอา
มันตก <laughs> มา
มา เฮ้ยลงมาด้านล่างดิเฮ้ย
<laughs> ยังรัว เอ้ย
มา3 2
1เฮ้ย โอ้โดนลาวาเหี้ยเรื่องใหญ่ลาวาโกงใช่ไหม
<laughs> ไป
จัด
เอาแล้วพี่มีลาวาให้กูใช้
โนจีจีโนจีจี
<laughs> ดีๆเฮ้ยดีๆ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว render นานนะฮะโอเคเรื่องมาถ่ายคลิปให้หายคิดถึงกันหน่อยนะฮะ ที่2 อาทิตย์ที่ไม่มาก็คือ1ขี้เกียจตัดต่อ2ขี้เกียจทำคลิป3คือขี้เกียจถ่ายนะฮะ โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ ไอ้เหี้ยนี้ไม่รู้ใครนะฮะแต่ขอบคุณไม่คุงนะฮะไอ้ชื่อเก่าเดอะคิดสันเฟิร์สนะโอเคขอบคุณนะสวัสดี สวัสดีครับ เฮ้ยเมฆไม่สวัสดีเขา
หมุนหัวอยู่
โอเคครับบาย